สวัสดีครับพี่น้องเดินทางมาฮอดแต่เช้าแล้ว คอยรับจังหาตื่น วันนี้อยู่ที่งานไหมจังหวัดขอนแก่นครับงานไหมนานาชาติ อยู่หน้าศาลากลางจังหวัดขอนแก่นนะครับพี่น้องเบิ่งฟรีฮอดตีสอง นะครับมาเด้อมือแรง คนหลายแท้คนหลายแบบเหยียบกันเลยนะครับมือแรง
มีคนทักหนูด้วยถามหาพี่นนท์
ใครคะ
แฟนคลับ ขายของอยู่โซนนู้น
อ๋อกุญแจรถเด้
เวทีเต็มเลยใช่ไหมคะใช่ค่ะเวทีเต็มสนามเลย วันนี้ ที่ก็จะแคบนิดนึงนะคะ
มีน้ำบ่
ผ่านยัง
มีมี
สวัสดีครับ
ไกลปานใด
บ่ไกลดอกนี่ไปนี่
มืออื่นพ่อกันค่ะ
ยางซื้อมาให้ได้เด้อ
สวัสดีค่ะบ่าวนนท์ พี่คะวันนี้เป็นงานฟรีเหรอคะ งานฟรี
ชมฟรีเลิกตีสอง
ชมฟรีค่ะเลิกตีสองนะคะ แชร์แล้วจ้าขอบคุณค่ะ กินข้าวเที่ยงแล้วบ่ลูกสาว ยังค่ะแม่ยังบ่ทันกินเพราะว่ายังเที่ยวงาน ของหลายหลายค่ะ แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ เริ่มเล่นกี่โมงครับ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่งนะคะ จนถึงตีสอง วันนี้มีไลฟ์สดด้วยนะคะ ไลฟ์ในกลุ่มปิดนะคะ สวัสดีจ้าบ่าวนนท์แม่ไพศรี พี่คะเดี๋ยวจะไปให้กำลังใจนะคะถ้ามี มาเล่นแถวโคราชค่ะ เมาเมาแล้วขอบคุณค่ะ แชร์ให้แล้วครับขอบคุณนะคะ มือสองไหมคะ ทำไมกลางเวทีแบบนั้น อัน อันนี้อยู่อันข้างเวทีค่ะ มันก็เลย
พาพี่น้องยางไป
เป็นเฉียงเฉียงจักหน่อย
เร็วๆพาพี่น้องยางเบิ่งหน้าไปสิ มาลัยออนไลน์ค่ากาแฟแล้วนะคะ
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ค่ากาแฟด้วยนะคะ เริ่มทำการแสดงหกโมงค่ะ มีซ้อมไหมคะ วันนี้ไม่มีค่ะ กดแชร์แล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เมาเมาสุดคุ้ม ใครไม่เหมารีบเหมาเลยจ้า คุ้มมาก ค่ะ ไลฟ์สด ไหนเครื่องเสียงนะคะ แชร์แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่จะเป็นหน้าเวทีนะคะ